ฝนตกฮำจ้ะ
ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วครับ มืดฝนครับ
ฝนจ้ะพี่น้อง ฝนตกฮำ ก้อยบักหอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง หม้อบักใหญ่จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิลชาแนลกับนิคมสิพาพี่พาน้องมากินก้อยหอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง แกล้มผักสดเต็มถาดจ้ะพี่น้อง ผักสดมาเป็นสวนจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลกับนิคมเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนตกฮำแอปเปิลจ้ะ
ตอนนี้ก็มืดอยู่ครับ
มืดแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนตกฮำบัดนี้ก็เลยได้มากินในฮ่มแหมจ้ะ
อยู่เถียงครับ
เถียงอันของป้า เถียงน้อยๆเนาะ อ่ะ เชิญเลยค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องสุผู้สุคน มาแซ่บๆนำแอปเปิลกับนิคมจ้ะ
เมนูของเราก็สิก้อยบักหอยนี่แหละครับ
ก้อยบักหอยแกล้มผักสด ขอจานหน่อยเถอะ คำใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง แสงก็ได้อยู่ดอกจ้ะ
บักหอยก็สั่งเอาเด้อครับ กิโลละ 100 ครับ
กิโลละ 100 จ้ะ อันนี้ก็กิโลหนึ่งจ้ะพี่น้อง แสงบ่ค่อยชัดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
ให้เจ้าที่ก่อนครับ <laughs> ลืมไปครับ ลืมครับ
เออๆ ให้เจ้าที่ก่อนก็ได้จ้ะ แอปเปิลลืมจ้ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆจ้ะ <laughs> กำลังสิเข้าปาก มา ข้าวเหนียวนี่ก็ได้เนาะ ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะ แล้วก็ผักอะไรก็ได้นะ ผัก วางตรงนั้นก็ได้จ้ะ มาเด้อเจ้าที่เอ้ย มากินนำกัน ให้คลิปนี้ปังๆเด้อจ้า
กินได้ครับ
อันนี้เลยสิตก ดอกข่าจ้ะพี่น้อง กินเป็นบ่เนี่ย กินข้าวแลงจ้ะพี่น้อง ยำยากไปจ้ะ
ยำยากเลยครับ
ผักหลายหลายจ้ะพี่น้อง ผักติ้ว ส้มปะ ออกส้ม ออกส้มๆแม่นบ่เจ้าของผักติ้ว <laughs> บ่ได้ก็ ผักแพวก็มีจ้ะ พากันขายของจ้ะพี่น้อง ฝนตกฮำจ้ะ
ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วครับ มืดฝนครับ
ฝนจ้ะพี่น้อง ฝนตกฮำ ผักติ้วออกส้มๆ แซ่บๆ จ้ะ กินกับก้อยกับลาบนะจ้ะพี่น้อง เข้ากันดีคักจ้ะ มื้อนี้ได้ขายตำบักหุ่งสามครกจ้ะพี่น้อง
ขายดีอยู่ครับวันนี้ครับ
ลูกชิ้นก็พอได้ขายอยู่เนาะ กำลังจะขี่รถมาแหมจ้ะพี่น้อง ลืมสาด กลับไปเอาสาดจ้ะครับ กับอิหยังพี่น้อง
กับอันกระเป๋าดำครับ
มันยังฝนตกฮำแอปเปิ้ล ดอกข่า ระวังจักถืกบักพริกนะจ๊ะ <laughs> ว้า แจ้งมืดแล้วจ้ะพี่น้อง ป๊าด ฝนแหล่มาแล้วจ้ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ อีกแล้วจ้ะคลิปนี้ มากันช้าโพดเนาะ มื้อรุ่นมาแต่ 4 โมง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง มันมืดคักแล้วจ้ะ ฝนก็สิตก โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมูมาม กินบ่สุภาพ ผิดพลาดประการใด แอปเปิลชาแนลกับนิคมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสุผู้สุคนแน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอปเปิลชาแนลก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า